อ๋อได้ละได้ละได้ละได้ไหมโอ้ ต้องหัวเบียให้หน้าก่อยต้องหัวเบีย ให้ต้องกลมหา
อุ้ยดู
ออกลูกข้างหลัง
โอ้
ตัดแม่งยาง
ไอ้บ้าไอ้สัตว์
แม่ ไม่กินไม่กินตรงนี้ ไหนเดี๋ยวเอาเลย ไหน ว่าย เป็นไรมี โอ้ยเป็นโซดาอีอืม เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยลืมไปเอ้ย
เอามาสีรุ่นอีกแล้วกระโปรง
รู้อีกแล้วสินนะ เว้ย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  เอาเต้นได้มี อ่ะหนูเต้นแล้วหนูโอ้ยไอ้ไหลลงมาเทลงมาเทลงมาให้นะจูเปียก ให้ส่งจูเปียกส่งจูเปียกส่งจูเปียกโอ้ย เอา ออกลูกข้างหลัง จากแมงเอียง กีนูนแม่กีนูนแม่กีนูน โอ้ย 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 โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ขย้ำขาเอาขย้ำขาด้วย ย่ำขาขย้ำขาด้วยเร็ว มานี่ เอา
ไม่สบายจะเต้นด้วย
มาเรียกหมีเร็ว มาเต้นเร็ว ตัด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 โอ้ย
กระโปรงสีรุ่นอีกแล้ว
โอ้ กางเกงรุดแล้วครับกางเกงรุด โอ้ยหนูหน่อยหนูหน่อยไก่เด้อ ไก่ไปไหนดี โอ้ย ไก่เป็นหนูไปไหนเด้อนี่หนูมัก หนูมักกินกล้วยนะหนูมักนอน หนูทำอะไรเป็นบ้างหนูกินกล้วยได้หนูนอนได้อืม อืม อืมแล้วเวลาหนูกินหนูก็จะตาเคิมๆไปด้วย หนูนอนกินหนูไม่ไม่ต้องกิน
หมูไม่ใช่หนู
อ่ะหมูบ่
อืม
หมูนอนกินเนี่ยเขาเรียกว่า
หมูนอนกินดูค่ะโอ้ยโอ้ย
หมูนอนกินด้วยนะไม่ใช่ธรรมดานะหนูนอนกินด้วยนะ หมูนอนกินกล้วยนะ
ขี้เกียจ
ขี้เกียจกินก็ขี้เกียจนะครับ เนี่ยดูดู เวลากินก็ขี้เกียจเนี่ยหนูเนี่ย เนี่ยอาหารอาหารของน้องจูวันนี้ อาหารอาหารอะไรรู้ไหมครับอาหารเที่ยงนะครับ อาหารเที่ยงของน้องจู
พี่น้อยจะเอากล้วยด้วยอ่ะพี่น้อยขอให้พี่น้อยด้วย
พี่น้อยเอา
พี่น้อยก็กินกล้วยเหมือนกันนะคะแม่แม่ อุ้ย อะไร ทำไมต้องเหลือกตามองขนาดนั้นฮะแบ่งพี่น้อยทำไมต้องเหลือกตามอง
แบ่งพี่น้อยด้วยแบ่งพี่น้อยด้วยน้องหนูหนู
ฮะ
หนูแบ่งพี่น้อยด้วย
อยากกินคนเดียวอีกไม่แบ่งพี่อีกนี่
โอ้ยกินแล้วก็ตาเคิมทีนี้ เคิม เคิมตลอดกินโบลูไหม
เดี๋ยวไปแปะตีแล้วไหม
มึงมึง มึงห่วยกล้วยสดๆจากสวนนะครับ
พ่อจ๋าชักช้า
อ่าอ่าอ่า
โอ้ยโอ้ยนารินยู โอ้ย โอ้ย
หมี
โอ้ย
มึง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 นี่ มึงนี่ก่อน มึงนี่ก่อนหมีหมู
<laughs>
โอ้ย
ดู
เอา นี่ก็เรียกว่าหมูนอนกิน โอ้ย
พี่น้อยเอาอีกไหมละ
ไม่น้อยอีกไหมน้อยมาน้อย อ่ะลิงน้อย
พี่น้อยไม่เอาอีกแล้วลูก พี่น้อยก็กินกล้วยเหมือนกันเด้ออยู่กับน้องจูทุกวันกินเหมือนกันนะ
อุ้ยอุ้ย ลิกับข้าวลิกับข้าวลิ
ดูดู
ข้าวหนู
โอ้ยโอ้ยสบายเกินไปแล้วน้องจู
ดูข้าวดิ
สบายเกินไปแล้ว โอ้ยโอ้ย โอ้ย
อ่าอ่า อ่า
<laughs> ดูดู
โอ้ย
โอ
เฮ็ดเฮ็ดอย่างอุ้ย
้ยโชว์กระโปรง
อุ้ย
กระโปรงสวย
เฮ็ดอย่างนี้
กระโปรงเบี้ยวไปข้างหนึ่งแล้วพ่อจ๋า เร็วๆหมุนให้หน่อย
โอ้ย โอ้ย โอ้ยไม่ได้หรอก โอ้ย อุ้ย หนูกินกล้วยหนูกินกล้วยหนูไม่กินอะไรหรอกหนูจะกินกล้วย น้องจูกินจะกินกล้วยอย่างนี้เยอะเกินไปไม่ได้นะครับ อย่างสูงสุดก็ สิบลูก เนี่ยก่อน แล้วก็ผสมอย่างอื่นด้วย เราจะให้กินเยอะแบบทีเดียวไม่ได้ เพราะว่า
ทำไม
ฮะ
ท้องอืด
ท้องอืด เพราะว่าเขาตัวเล็กเขายังกินหญ้ากินอะไรลงไปมันไม่ได้นะครับ
ระบบย่อยยังไม่ค่อยด
ระบบย่อยเขายังไม่ค่อยดี
ี
เอามานี่โอ้ยกลัวพี่น้อยแย่ง กลัวพี่น้อยแย่งเมื่อกี้นี่นี่นี่รีบเลยอุ้ย
โอ้โห
อย่าไปกินคนเดียวไม่ได้หรอกโอ้ย
ดูดู
อะไร ฮะอืม มันทำอะไร ไม่ได้ไม่ได้เลยไม่ได้เลยแต่จะไม่เหยียบนี้ไม่ได้ เอาหน่อยอ่ะ เอานะอ่ะเอาเร็วเอาเอา
พี่น้อยแบบว่าไม่กินแล้ว
อันนี้ไง น่ะมาดูนะ
พี่น้อยไม่กล้าเข้าไป
อืม
โอ้ยพี่น้อยก็กลัวน้องจู ใกล้พ่อจ๋าจูไม่ได้เลยดู อืมทั้งกินทั้งง่วง
ให้กินทางง่วงเลยนี่ อุ้ย จะไปเหยียบช่วยกับข้าวตัวเองไม่ได้หรอกเดี๋ยวให้แม่ธันวากินโบโดดูแล้ว
ดูดู แม่ธันวาไม่สนใจลูกเลย เจวา ให้เจวา แข่งกินกับเจวาก่อน
มา
นบจวงแน่เนี่ย มองเอาทันจวงแน่ ดู
มาเอาเนี่ย
ไม่กินให้แม่แล้วเด้อ
อ่ะดูหาแมวไหม อาตาเร็วฆ่าก่อนไปฆ่าก่อนเร็ว ไปฆ่าก่อน มาดู ดูอะไรดู แม่กินกล้วย เดี๋ยวจะลองให้แม่กินโบโดดู อุ้ยแม่กินโบโด
อะโวคาโด
ฮะ แม่กินโบโดด้วยนะครับ
อะโวคาโดไม่ใช่
โบโด อ่ะ
อืม
อันนี้โบโดครับเนี่ยเนี่ย นี่แม่กินโบโดด้วยนะครับ เขาเรียกว่าโบโด
ดูดู
อาปาเร็ว โอ้โหของชอบแม่ธันวาเลยนะฮะ โบโดก็ชอบโบโดด้วย
อาปากชุงชุงโบนสูง
โอ้ย อากระบวยไงนะเอา
<laughs> โอ้ย
กินนะ
เพื่อนเอากล้วย
อาปากเร็ว สูง อืม สูง
ดอนเอาหนึ่งมือกีบ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่
หุยหุยหุย
โอ้ย
หุยดู
โอ้ย
กลัวหมด กลัวแม่กินหมด
โอ้ย
ดู
มานี่ไอ้มี นอนลงไปนอนลงไปนอนลงไป นอนลงไป นอนลงไปดี อันนี้มานอนนี่ไหม ไปไปนอนไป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  นอนบ่ นอนบ่ มา
กระโปรงสวยเลยวันนี้อะ
โอ้ย
ดึงกระโปรงลงมาข้างหลังอีกหน่อยพ่อจ๋า โอ้ย
อ่ะ อืม อ่ะ
พี่น้อย <laughs> พี่น้อยจะกินอะกินกล้วยอีกพ่อจ๋าดู เฮ้ยเฮ้ย
ไปกินกล้วยเอา
โอ้ยโอ้ย ดูพี่น้อยก็กินกล้วยเป็นอยู่เด้อแม่แม่ ดู
เอา
มามั่มแล้ว เคี้ยวก่อน
ไปไอ้กินก่อนเบิดก่อนกันเอา เอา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 นี่ของจู จูครับเอาพี่น้อยเอา พี่น้อยก็ไม่น้อยหน้านะ พี่น้อยก็ไม่น้อยหน้าพี่น้อยเอาอีกอ่า
พี่น้อยกินเหมือนกัน
พี่น้อยก็เอาอีก
พี่น้อยจะไม่ยอมแพ้จูเด็ดขาดอะ
อ่า จูก็ไม่ยอมแพ้อ่า
ได้ไปชิ้นหนึ่งไปละ
โอ้
กินใกล้น้องจูไม่ได้เดี๋ยวโดนขาหลังอีก ได้แล้วรีบวิ่งออกไปเลย พี่น้อยมาเอาอีกไหม ดูโอ้ยโอ้ยจะเก็บสารละ จะเก็บสารละ ชมความน่ารักน่ารักแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย บ๊ายบายเร็ว